สวัสดีครับขุนศรีขายที่ดินวันนี้พามาเยี่ยมชมที่ดินย่าน ตำบลลำโพนะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ผมพามาเยี่ยมชมที่ดินที่สวยอีกแปลงหนึ่งเนื้อที่100 ตารางวานะครับ ราคาขายเหมาทั้งแปลงอยู่ที่ 1,750,000 บาทครับตกตารางวาละ 17,500 บาท ราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ เป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะ ส่วนการเดินทางก็สามารถเข้าออกได้2เส้นทางหลักๆนะครับ ถ้านี่มาทางปากซอยหรือว่าจะมาจากทางถนนลำโพนะเข้ามาจากด้านนี้นะครับ ปากซอยลำโพ21 21นะเข้ามาถึงที่ก็ประมาณ700 เมตร ที่ดินของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนท่านที่มาจากทางถนนเลียบคลองลากค้อนนะคือมาจากด้านนี้นะครับ เข้ามาถึงที่ดินก็ประมาณ800 เมตร ที่ดินของเราจะอยู่ด้านขวามือ บริบทภายในซอยส่วนใหญ่จะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ สลับกับที่ดินว่างเปล่านะ ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะลำโพจะเป็นชุมชนค่อนข้างจะหนาแน่นพอสมควรนะครับมีทั้งโรงเรียนมีร้านค้าร้านสะดวกซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะ ที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์สำหรับท่านที่มองหาที่ดินใกล้ความเจริญนะเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยนะ หรือจะทำเป็นลักษณะโกดังเก็บสินค้าก็เหมาะเลยนะปัจจุบันที่ดินของเรายังไม่ได้ถมนะครับ รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้าง 15.5 เมตร แนวลึกอยู่ที่ 25.5 เมตร ดินจะหันหน้าไปด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ด้านหน้าที่ติดถนนลาดยางสาธารณะนะแนวถนนกว้าง 6 เมตร มีระบบไฟฟ้า 3 เฟส 2 เฟส แล้วก็ท่อระบายน้ำระบบน้ำประปาผ่านหน้าที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่มีอนาคตเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวให้ดูขอบเขตของที่ดินนะฮะ ด้านนี้ก็คือเริ่มต้นจากเสาไฟฟ้าต้นนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็ไปชนกำแพงหมู่บ้านนะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวนะด้านหลัง ตรงด้านหน้านี้ผมจะมีติดป้ายไว้เป็นสัญลักษณ์ไว้อย่างชัดเจนเลยนะขอบเขตด้านนี้ก็จะมาสิ้นสุด ตรงนี้เลยมีเสาแดงๆเป็นเสาปูนแดงๆแนวขอบเขตชัดเจนเลยนะเป็นซอยเชื่อมต่อเป็นซอยทะลุได้นะเยื้องๆก็เป็นบ้านเดี่ยวหลังนี้นะครับ มีเพื่อนบ้านเป็นลักษณะบ้านเดี่ยวเลยในซอยนี้นะฮะ ส่วนเยื้องๆฝั่งนี้ก็เป็นลักษณะโกดังเก็บสินค้า ไม่ใช่โรงงานนะเป็นโกดังเก็บสินค้านะฮะฝั่งตรงข้ามก็เป็นที่ดินป่าแปลงนี้นะว่าเป็นที่ดินสวยอีกแปลงหนึ่งย่านอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยท่านใดสนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามหน้ารายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับ ครับวันนี้ต้องล่ำลาแล้วนะครับ ขอบคุณ FC และท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ